สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ LED dot matrix ที่ใช้ชิป MAX7219 กันนะครับ ในกรณีที่เราซื้อมา 1 โมดูล ใน 1 โมดูลนี้ก็จะประกอบด้วย LED dot matrix เนี่ยจำนวน 4 ชุดด้วยกัน เราก็จะเลือกเป็น unit นะครับ โดยเราจะนับจากขวาไปซ้ายก็คือ unit 0ถึง unit 3โดยแต่ละ unit นะครับก็จะประกอบด้วยเม็ด LED หรือว่าพิกเซลเนี่ย8คูณ8อันนี้ผมทำเป็น7คูณ7อยู่นะครับ ให้เป็น8คูณ8กันละกันนะครับ ก็คือกว้าง 8 พิกเซล สูง 8 พิกเซล รวมกันแล้วก็เป็น 16 ถ้าเรานับเม็ดพิกเซลตามความกว้างเราก็จะได้ทั้งหมด 32 พิกเซล สูง 8 พิกเซล เราก็จะได้ resolution หรือความละเอียดของโมดูลตัวนี้อยู่ที่ 256 พิกเซล ทีนี้ในการแบ่งโซนของตัวโมดูลนะครับ เราจะแบ่งได้ทั้งหมด 4 โซนด้วยกันนะครับ โดย 1 โซนเนี่ยจะ fix ได้แค่ LED dot matrix แค่ 1 โมดูลเท่านั้น ถ้าเราแบ่งเป็น 4 โซนก็คือ unit 0จะเป็นโซน0 unit 1เป็นโซน1 unit 2เป็นโซน 2 และ unit 3เป็นโซน 3 ภาพขวามือตัวนี้ก็จะมีการยกตัวอย่างการแบ่งโซนอยู่ โดยขวามือเราจะให้เป็นโซน 0 เสมอนะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นโซน 1 อันนี้แบ่งรูปแบบหนึ่ง ภาพด้านล่างนะครับก็จะแบ่งครึ่งๆ ก็จะเป็นโซน 0 แล้วก็โซน 1 โดยแต่ละโซนก็กินพื้นที่ LED dot matrix ไป 2 unit ทีนี้ในส่วนของโค้ดนะครับ อันนี้ใช้ ESP32 เราจะใช้ library MD Parula กับ MD Max 72XX ซึ่งค่อนข้างจะสะดวกในการใช้งานนะครับ อันนี้เราก็จะ include ตัว library ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเข้ามา รูปแบบการต่อนะครับ ว่าจะต่อขาอะไร อันนี้ก็จะเป็นไปตามโค้ดที่เราเห็นกันอยู่ โดยส่วนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัว Mac device ถ้า LED โมดูลของเรามี 4 unit ก็คือ 1 2 1 2 3 แล้วก็ 4 ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไป 4 นะครับ อันนี้จะเป็น hardware type ซึ่ง hardware type ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ FC16_HW อันนี้เป็นชนิดของฮาร์ดแวร์ คือเราต้องลองหลาย ๆ ตัวครับ ถ้าตัวไหนสามารถที่จะมีข้อความออกมาได้ก็แสดงว่าตัวนั้นจะใช้งานได้ เขาเลยใช้เป็น Max 72XX นะครับ ซึ่ง XX เนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร เราก็ต้องมาใช้ตัวฮาร์ดแวร์เป็นตัวทดสอบนะครับชนิดของฮาร์ดแวร์ ทีนี้เรื่อง MAC device นะครับ การ define MAC device ก็คือ 4 unit ก็คือ 1 โมดูลเรามี LED dot matrix 4 ชุดใช่ไหมครับ เราก็ใส่เป็นเลข 4 แต่ถ้าเป็น 8 เราก็ใส่เป็น 8 อันนี้ก็จะเป็นการ include spi.h เข้ามานะครับ เป็นการ interface ทางฮาร์ดแวร์ เราจะใช้ MD Parula นะครับ ส่วนตัวแปรตรงนี้เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ให้สอดคล้องกับโปรเจกต์ของเรา แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้ดมาตรฐานใน library ที่เขาให้มานะครับ เป็นการเชื่อมต่อ SPI อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปสิ่งที่ผมจะอธิบายก็คือตัวนี้เป็นตัวแปรที่เราตั้งชื่อมาเองใช่ไหมครับ แล้วก็ dot begin คำว่า 2 คืออะไรนะครับ แล้วก็เราใช้คำสั่ง display set zone ก็คือจะอยู่ในชุดนี้นะครับ ส่วน display set font ก็เราอาจจะสร้างฟอนต์ขึ้นมาเอง แล้วก็ กำหนดไปว่าทั้งโซน 0 และโซน 1 เนี่ยสามารถใช้ฟอนต์ตัวนี้เลย แต่ถ้าโซน 0 และโซน 1 แยกฟอนต์กันนะครับ เราก็ระบุลงไปได้นะครับ ว่าเป็นในวงเล็บนะครับ 0 เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ ชื่อฟอนต์ที่เราต้องการ แล้วก็ 1 เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ชื่อฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นค่าของความสว่าง สามารถปรับค่าความสว่างได้ 0 ถึง 15 โดย 0 ก็จะมีความสว่างน้อยสุดนะครับ แล้วก็ display dot display clear ก็คือทำให้โมดูล LED dot matrix ของเราเนี่ยเคลียร์ค่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ถ้าเราใช้เป็นโซน 0 โซนเดียวนะครับ เราก็ define max device เป็น 4 นะครับ โซนเดียวใช่ไหมครับ ก็คือ 1 แล้วก็การ Set Zone ก็คือ โซนนี้จะเป็นโซน 0 เราก็ใส่เลข 0 ลงไป 0 ตัวนี้ก็คือ unit 0 3 ตัวนี้ก็จะเป็น unit 3 ก็คือ unit 0 ถึง 3 ก็คือ 0 1 2 3 0 1 2 3 ถ้ามีการแบ่งเป็น 2 โซนนะครับ define max device ก็เท่ากับ 4 unit เหมือนเดิม display begin ก็เป็น 2 แล้วนะครับ ก็คือ 2 โซน ทีนี้เรามาแบ่งโซนกันครับ ก็คือไอโซน0เนี่ยเริ่มต้นที่ unit 0ถึง 0 ก็คือล็อกตัวนี้เอาไว้ โซนที่ 1 ก็เริ่มต้นตั้งแต่ unit ที่ 1 ถึง unit ที่ 3 เนี่ยครับ 1 2 3 ต่อไปการแบ่งโซนแบบแบ่งครึ่งบ้างนะครับ เราก็ define max device ก็คือ 4 unit เหมือนเดิม display begin ก็คือมี 2 โซนเหมือนเดิม นะครับ set zone ก็จะเปลี่ยนไปก็คือ โซน 0 ให้เริ่มต้นจาก unit 0 ถึง 1 โซน 1 ให้เริ่มต้นจาก unit 2 ถึง 3 ตามนี้นะครับ ต่อไปถ้าเรามี LED โมดูล 2 โมดูลเอามาต่อกันแบบนี้ แล้วแบ่งโซนเป็น 2 โซน เราจะได้ define max device เท่ากับ 8 unit ก็คือ unit 0 ถึง unit 7 แล้วก็เริ่ม Set Zone โซน 0 ก็เริ่มต้นตั้งแต่ unit 0 ถึง 3 โซน 1 ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ unit 4 ถึง 7 ตามนี้นะครับ แต่ถ้าเราต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเราต่อไว้ด้านบนก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน อันนี้คือการต่อแบบ 2 โซนก็จะเหมือนกับการต่อในลักษณะนี้ และการแบ่งโซนเป็น 3 โซนนะครับ ก็คือในส่วนของแถวล่างสุดเราจะแบ่งเป็น 2 โซน ก็คือโซน 0 โซน 1 แล้วแถวบนก็จะเป็นโซน 2 อย่างเดียว ดังนั้น display begin นะครับก็จะเท่ากับ 3 เพราะมันมี 3 โซน ส่วน define max device ก็ 8 เหมือนเดิมนะครับ 8 unit ทีนี้เราก็จะมา Set Zone กันครับ โซน 0 เนี่ยให้เริ่มต้นตั้งแต่ 0 ถึง 1 unit 0 ถึง unit 1 โซน 1 เริ่มต้นตั้งแต่ unit 2 ถึง 3 โซน 2 เริ่มต้นตั้งแต่ unit 4 ถึง 7 เนี่ยครับ 4 ถึง 7 เราต้องนับจากขวาไปซ้ายนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราจะแบ่งเป็น 4 โซน ตามรูปภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีโซน 0 ถึงโซน 3 define max device ก็ 8 เหมือนเดิม display begin ก็จะเป็น 4 โซนแล้วนะครับ ก็คือใส่เลข 4 ลงไป ส่วนการ set zone ก็ตามนี้เลยครับ โซนที่ 0 โซนที่ 1 โซนที่ 2 และโซนที่ 3 โซนที่ 0 เริ่มต้นก็คือ 00 ก็คือ unit 0 โซนที่ 1 unit 1ถึง3 โซนที่ 2 unit 4 ถึง unit 4 ก็คือ unit 4 นั่นแหละครับ โซนที่ 3 ก็คือ unit 5ถึง7 ส่วนภาพทางขวามือก็จะเป็นการแบ่งโซนที่เท่ากัน นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ดูตามภาพไปได้เลย โดยเราจะเห็นว่าแถวนะครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่แถวล่าง เริ่มต้นจากทางขวามือไปทางซ้ายมือก็คือ unit 0ถึง unit 3 จากนั้นแถวบนนะครับ เราก็จะเริ่มนับทางด้านขวามือเป็น unit 4 ไปจนถึง unit 7